สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ
และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับรัดฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย Interstellar กับโปรโมชั่นส่งท้ายปี 2023 ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะครับกับโปรโมชั่นแจก iPhone ใครสนใจนะครับเงื่อนไขง่ายๆเลยเพียงแค่นักลงทุนฝากเงินทุนขั้นต่ำ 300 US ดอลลาร์และเทรดครบ1 lot size ก็จะรับ 1 สิทธิ์นะครับนักลงทุนครับในการจับรางวัล iPhone ยิ่งเทรดมากยิ่งฝากมากก็จะยิ่งได้รับสิทธิ์มากขึ้นเท่านั้นด้วย อย่าลืมศึกษารายละเอียดทุกครั้งนะครับก่อนเข้าร่วมโปรโมชั่นหรือติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โบรกเกอร์โดยตรงได้เลย และผมขอให้นักลงทุนทุกคนโชคดีนะ ขอบคุณครับ นักวิเคราะห์คาดการณ์นะครับว่าบิตคอยน์ในปีนี้อาจจะพุ่งแรงแตะระดับ 500,000 เหรียญเลยทีเดียวรับแนวโน้มสหรัฐไฟเขียว Spot Bitcoin ETF ราคาบิตคอยน์นั้นพุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งเลยนะครับ 152%ในปีที่ผ่านมาขณะที่นักวิเคราะห์ในโพลสำรวจของสำนักข่าว CNBC คาดการณ์ว่าราคาของบิตคอยน์นั้นจะปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งเลยในปีนี้ โดยคาดว่าอาจจะพุ่งขึ้นถึงระดับ 500,000 เหรียญเลยทีเดียว ขานรับกับคาดการณ์ที่ว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐหรือว่า SEC จะอนุญาตให้บริษัทหลายแห่งซึ่งรวมไปถึง BlackRock จัดตั้ง Spot Bitcoin ETF ภายในเดือนมกราคมปีนี้ครับ ซึ่งจะเป็นการจัดตั้ง Spot Bitcoin ETF ครั้งแรกในสหรัฐ และก็คาดว่าราคา Bitcoin นะครับผมจะได้รับแรงหนุนจากปรากฏการณ์ Halving ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมครับ ทางด้านของนายเซตจิน นักวิเคราะห์จากบริษัทคอยฟันคาดว่าราคาบิตคอยน์นั้นจะพุ่งขึ้นแตะระดับ 500,000 ดอลลาร์ในปีนี้ ซึ่งสูงกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์รายอื่นๆในโพลสำรวจของ CNBC โดยเขาคาดว่าหากว่า SEC อนุมัติการจัดตั้ง Spot Bitcoin ETF ในสหรัฐ จะทำให้ราคาบิตคอยน์นั้นปรับตัวขึ้น สวนทางกับสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่มีแนวโน้มชะลอตัวลงครับ ส่วนนักวิเคราะห์รายอื่นในโพลสำรวจของ CNBC ต่างก็คาดการณ์ว่าราคาบิตคอยน์นั้นจะดีดตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งในปีนี้ หากว่าสหรัฐนั้นจะอนุมัติจัดตั้ง Spot Bitcoin ETF โดยนายมาร์คโมเบียสผู้ก่อตั้งบริษัท Mobius Capital Partners ได้คาดการณ์ว่าราคาบิตคอยน์นั้นจะดีดตัวขึ้นแตะระดับ 60,000 ดอลลาร์สหรัฐภายในปีนี้เช่นเดียวกันครับ ขอบพระคุณครับผม